โอ้ ไปใช้บ่ได้เลย ไอ้ตัวเล็กวิ่งตามหมาชาวบ้านแล่นนำบ่กล้าไปไกล ยารถเหยียบมันตาย นี่พาเข้าบ้านนี่ พาเข้าบ้าน นี่ โอ้โห เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดหยังน้อง มึงนี่ก็จักสิไปไส มึงเข้าบ้านมึงเลย เข้าบ้านมึงเลย <laughs> เวรกรรมแล้วกูบ่ใช้ก็บ่ได้ นั่น นั่น แต่มึงไม่เข้าบ้านมึงอ่ะ อืม ไป คิดถึงใช่ไหมเพื่อน ฮะ คิดถึงมาก คิดถึงมาก เห็นปะ เหงาด้วยมึง ทำหน้าสงสารนะ ทำตาหน้าสงสารเหรอ น่าสงสารเหรอ ฮะ คิดฮอด ตีละ ตี คิดฮอดแห้ง ทักทาย สวัสดีครับ ผมชื่อไอ้ด่างครับ ลูกพี่เพิ่งกลับมา วันนี้จะขังจักเถื่อ ไปขี้เกียจไปขี้เกียจ ยังไง หืม ยังไง พูดสิ ทัก พูดสิ ไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จา สะกิดอย่างเงี้ยโอ้โห สะกิด เล็บมึงอะนะ มึงรู้ไหมเล็บมึงโดนอะไรตะกี้นี่ เออ เอ้ คิดถึงอ่ะ คิดถึง ไป คิดฮอดหลายอีหลาเอ้ย แต่เลือตน กำลังฝึกให้นั่งรถ เผื่อจะได้พาไปเที่ยวไกลๆ ไปไปหาอาหารป่า